สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้ เดือนเมษายน 2565 นะคะ วันนี้มีอะไรมาให้ ชมกันนะคะ นี่ค่ะมาดูเลยค่ะนี่คือต้นทศกัณฐ์นะคะ มีการเปลี่ยนแปลงนะคะนี่ค่ะ ให้ดู ตอนนี้ขึ้นมาใหม่ก็คือใบนี้นะคะมีการกัดสีเพิ่มขึ้นนะคะ นี่ก็ยังกัดไม่เต็มที่นะคะแต่ว่าเขากัดสี หลายใบแล้วนะคะนี่ค่ะมาดูกันเลยค่ะ การเปลี่ยนแปลงมีอะไรเอ่ย ให้ชมกันเลยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ เขาจะมีหน่อเล็กๆขึ้นมาด้านข้างนะคะ ใครสนใจนะคะเตรียมรอได้เลยนะคะ น่าจะเดือนหนึ่งน่าจะโตแล้วนะคะเพราะว่าเขาเรียกแตกหน่อนะคะ ราคาแบ่งปันนะคะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่โผล่เลยนะคะนิดเดียวนะคะ มีโผล่มานิดนึง โอ้โห คนปลูกบอนสีนี่ รู้สึกตื่นเต้นมากเลยนะคะเพราะว่า ต้น ทศกัณฐ์นี่เขาจะ โตช้านะคะถือว่าโตช้า ไม่กล้าดูหัวเขานะคะเพราะว่าปล่อยเขาไว้อย่างนี้กระถางก็ยังเล็กอยู่นะคะ น่าจะ6 นิ้วหรือเปล่า6 หรือ 8 นิ้ว ไม่แน่ใจ นี่ค่ะ เขาแตกหน่อขึ้นมา หนึ่งต้นแล้วนะคะ ก็เลยถ่ายให้ได้ชมการเปลี่ยนแปลงของเขานะคะตอนนี้มีอยู่5 ใบแล้ว ใบล่าสุดนี่ก็คือกัดสี ถือว่า สวยนะคะกัดสีเยอะแต่ว่าก็ยังไม่เต็มร้อยถ้ากัดสีเยอะๆเขาจะพื้นเขานี่ก็จะ สีขาว แล้วก็ ตรงนี้ก็จะออก เหมือนสีส้มอะค่ะ ชมพูส้มประมาณนี้ขอบใบก็จะสีเขียวนะคะถ้าเขากัดสีเต็มใบ แต่ตอนนี้ ใบล่าสุด กัดสีได้แค่นี้ เขาจะมีความสวยนะคะ ถ้าดูแล้วนี่จะชอบมากเลย ชมความงามของเขานะคะ ส่วนอีกต้นหนึ่งก็ ถือว่ารุ่นเดียวกันนะคะแต่ว่าเขาจะโตช้า ต้นนี้ก็5 ใบเหมือนกันแต่ใบล่าสุดกัดสี ประมาณนี้นะคะ ออกมาใหม่นะคะแต่ว่ายังไม่มีการ แตกหน่อมาใหม่นะคะ ยังไม่แตกหน่อ ให้ดูคร่าวๆก่อน ส่วนต้นนี้ นี่ค่ะ ชินบัญชรนะคะ แตกหลอดออกมาใหม่แล้วดูเขาหน้าหวานนะคะ นี่ก็คือชินบัญชร ไม่ใช่ต้นอื่นเลยนะคะคือชินบัญชร แต่เขาจะหน้าหวาน มีหน้าชมพูด้วยนะคะ ดูความสวยงามของเขา ต้นนี้กำลังเจริญเติบโต หนุมานอมพลับพลา ดูหูใต้ใบนะคะ หูใต้ใบเยอะเลย นี่ค่ะตอนจะถ่ายให้ดูตอนนี้นะคะ ใบเขานะคะหนุมานอมพลับพลาตอนเขาออกมาใหม่ๆใบเขาจะสีชมพู แล้วก็มีสีขาวปนนะคะแล้วก็มีเขียวนะคะซึ่งจะแตกต่างกันกับหนุมานเข้าเฝ้าถ้าหนุมานเข้าเฝ้าก็จะชมพู และก็ สีขาวจะไม่มีเขียวปนนะคะ จะต่างกันอยู่เดี๋ยวถ้าได้มาจะมาเทียบกันให้ดูนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอะไรทางนี้นะคะตอนนี้ใบเขาก็จะ2ใบแล้วนะคะ2ใบใบแรกสวยใบที่2ออกมาฮาร์ปเลย เห็นไหมคะใบที่2ออกมาฮาร์ปแล้วก็มีแข้ง เล็กๆเนี่ยค่ะอู้สวยงามมากเลยค่ะ พอเห็นแล้วคนปลูกบอนสีนี่ ชื่นใจเลยค่ะ หาออกมาครึ่งหนึ่งสีขาวแล้วก็ปนเขียวนิดๆแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งเป็นเขียวเลยนะคะนี่ถ้าเข้าใบใหญ่ จะสวยงามขนาดไหนนี่ค่ะ ถ่ายอัปเดตให้ชมเรื่อยๆนะคะแค่ไม่กี่วันเองนะคะ สวยมากใครมีเทพอักษรานะคะ จะรู้ว่า ความมีเสน่ห์ของเขานี่ คือเวลาเราได้ชม ได้มองเขานี่ เราจะมีความสุขอย่างบอกไม่ถูกนะคะ เขาสวยงามจริงๆค่ะเป็นบอนสีที่มีแข้งนะคะ แข้งเขาก็คือตรง ใต้ใบนะคะเขาจะมีก่อนที่จะเป็นใบเขาจะมีใบเล็กๆนี่ค่ะเขาเรียกแข้งเนาะ นี่ค่ะ เทพอักษรา เดี๋ยวมาดูอีกตัวหนึ่งค่ะจะให้ดูความแตกต่างของเขาเนาะ นี่เลยค่ะ ต้นนี้ก็ถือว่า โตเร็วเหมือนกันนะคะ เอามาตอนแรกเลย3ใบนะคะ3ใบกับอีกมีหลอดเล็กๆตอนนี้ก็5ใบแล้วนะคะดูความงามของเขานะคะ ศิลาหุ้มทองนะคะ พื้นใบก็ออกสีแดงนะคะ แล้วก็ปนเขียว แล้วก็มีจุดขาว ตรงพื้นใบ จะเด่นชัดนะคะ จุดขาวจะไม่เยอะเท่าพญามนนะคะแต่ว่าจุดขาวของเขาเด่นชัดเจนส่วนตรงสะดือใบ นี่นะคะ สะดือใบกับหูใบนะคะห่าง ถือว่า เขาเรียกอะไรนะคะจะมี หูใบสีเขียวนะคะตรงกลางสะดือ ขึ้นมาหูใบสองข้างนะคะจะเป็นสีเขียวนะคะเห็นไหมคะ ชอบนะคะมีเสน่ห์เขามีเสน่ห์ค่ะ บอนสีแต่ละต้นเขาจะมีเสน่ห์ในตัวเองนะคะ อย่างชายชลนี่ก็คือมองแล้วไม่เบื่อถึงแม้ราคาเขาจะ เขาเรียกก็ไม่ได้ต่ำนะคะอย่างต้นเล็กๆนึงป้ายแดงนี่ก็500อยู่เหมือนกันนะคะ ถ้าป้ายแดงนะคะ จะว่าราคาตกก็ไม่ใช่ เขาเรียกว่าราคากลับคืนสู่สภาพเดิมหลังจากที่เขาพุ่งแรงเนาะ ส่วน ต้นเดี๋ยวเราค่อยมาอัปเดตกันนะคะ คลิปนี้ถ้าจะยาวไปหน่อย เดี๋ยวยาวไปท่าน จะเบื่อกันนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ